สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิโดคาครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวละครใหม่อย่างไป๋เจียวกันนะครับว่าเขาเป็นตัวละครประเภทไหนทำอะไรได้นะครับ แล้วก็มีความน่าเปิดน่าเก็บประมาณไหนนะ ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอฝากร้าน Elastic Shop นะครับเป็นร้านรับเติมเกมมือถือนะครับหรือว่าเกม Seven Knights Idle Adventure นี้ก็สามารถเติมได้ เติมถูกกว่าเติมปลอดภัยนะครับ ใครสนใจไปใช้บริการได้ที่ Facebook หรือว่า Line @Elastic Shop ได้เลยครับ เอาล่ะเรามาคุยกันในส่วนของความสามารถของเขากันก่อนละกัน ไป๋เจียวเนี่ยนะครับมีการโจมตีธรรมดา 175%นะครับก็จริงๆก็แอบเบานะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นความเสียหาย critical 300%นะครับถือว่าแรงเป็นการโจมตีแบบ AOE ด้วยนะครับวงกว้าง 2 เมตรนะ ถ้าโจมตีสำเร็จนะครับจะแปะ debuff นะครับยาพิษของเพกกักนะครับจริงๆเพกกักนี่ก็คือชื่อไป๋เจียวเวอร์ชั่นภาษาเกาหลีแหละนะ2วินาที แล้วก็ตัวยาพิษนี้นะครับจะมีความสามารถหรือว่าความแรงเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันกับของจองฮีวอนเลยนะ ซึ่งจะเป็นระดับ damage DoT ระดับใหม่นะครับที่เกมปรับ balance มานะ ก็ ตัวนี้นะครับแรงเทียบเท่ากับจองฮีวอน ตัว stack ของสายธนูนะครับจะสูงกว่าจองฮีวอนนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วจะแรงกว่า แต่ว่าจองฮีวอนจะมีในส่วนของ buff พลังโจมตีตัวเองนะฮะตรงนี้ เขาจะมี buff พลังโจมตีตัวเองนะครับทำให้โดยรวมแล้ว damage DoT เนี่ยของจองฮีวอนเนี่ยจะแรงกว่าของไป๋เจียวเล็กน้อยนะครับแต่ของไป๋เจียวนะครับจะได้ในส่วนของการโจมตี damage ดิบๆของเขาเนี่ย 300%แบบวงกว้างของจองฮีวอนจะได้แค่ 100 กว่า ซึ่งจะต่างกัน 3 เท่าเลย เลยทำให้ตรงนี้พอ damage รวมกันแล้วเนี่ยตัวไป๋เจียวจะทำ damage ได้แรงกว่าจองฮีวอนนะ โดยตัว damage นะครับจะแรงกว่านะ แล้วก็จะมี skill active นะครับเป็นการเปิด buff นะครับก็ระยะไกลมากตรงนี้หมายความว่าเขาจะยืนตรงไหนก็ช่างเริ่มเกมมาเขาจะยืนเปิด buff ได้เลยนะแล้วก็จะมี buff นะครับเพิ่มอัตราจุดอ่อน 20%ให้กับทีมสายธนูเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันดีแต่ยังไม่ได้จำเป็นในปัจจุบัน นะครับต้องอธิบายก่อนว่าตัวไป๋เจียวเนี่ยองค์ประกอบ skill นี่คือดีมากๆครับ เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงความจำเป็นแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ตัวละครที่จำเป็นต้องรีบมีขนาดนั้น เพราะอะไรหนึ่งคือ skill buff จุดอ่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น buff แค่ระยะไกลเท่านั้น และมัน buff ได้แค่ 20%กลับกันนะครับเรามีตัวละครที่เป็นตัวพิเศษนะครับอย่างหงอคงที่จะเป็น buff 24%และ buff ให้ได้ทุกธาตุนะครับทุกสายเลย เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันไม่ได้มีเงื่อนไขพิเศษ ต้องใช้ตัวระยะไกลเนี่ยยังไงซุนหงอคงก็ยังเป็นตัวละครที่ดีกว่าไป๋เจียวอยู่ดีในแง่ของการที่มีดาวเทียบเท่ากันนะ ถ้าคุณมีดาวเทียบเท่ากันเนี่ยยังไงก็ใช้หงอคงครับไม่จำเป็นต้องใช้ไป๋เจียวก็ได้ โดยคอนเทนต์ทั่วไป อีกอย่างหนึ่งหงอคงเนี่ยเป็นตัวที่มีระยะกลางนะครับทำให้มันสามารถ มีข้อได้เปรียบ มากกว่าตัวละครระยะประชิดตัวอื่น อย่างในกรณีของถ้าเป็นทารากับไอรีนเนี่ยนะครับตัวทาราเนี่ยจะเป็นสายธนูที่ buff พลังโจมตีได้ ส่วนของไอรีนเนี่ยจะเป็นตัวสายดาบที่ buff พลังโจมตีทุกสายได้ มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าระยะ ถ้าเกิดเจอคอนเทนต์ที่ต้องใช้ระยะไกล เช่นพวกหอคอยหรือว่า arena เนี่ย ตัวอย่างทาราจะดูน่าสนใจกว่า แต่ในกรณีของไป๋เจียวนะครับ มันจะต่างกันเพราะว่าตัวหงอคงเนี่ยมันมีระยะกลาง ซึ่งมันไม่แย่เหมือนระยะใกล้ทำให้โดยรวมแล้วต่อให้จะเป็นคอนเทนต์หอคอย หรือว่า arena เนี่ยเราก็ยังใช้ซุนหงอคงได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเรื่อง buff จุดอ่อนเนี่ยหงอคงยังชนะขาดอยู่นะ ส่วนในแง่ของการตีหมู่ ตรงนี้ สำหรับคนที่มีตัวละคร damage top serve นะครับต้องบอกว่า top tier นะครับ ก็คือจะเป็นพวกรินนะครับ พวกเอส หงอคงนะครับดกจาอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีตัวละครเหล่านี้ดาวสูงอยู่แล้วนะครับ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดไป๋เจียวมาก็ได้ อย่างกรณีของผมเนี่ย ผมมีพวกนี้55 แล้วใช่ไหม แล้วผมได้ไปลอง test ดูแล้วว่า เอาตัวพวกนี้55 เป้าเดียวเนี่ย ไล่ตีมอนกับเอาไป๋เจียวกับจองฮีวอนเนี่ยที่เป็น skill หมู่แต่ว่าดาวน้อยกว่าเนี่ยนะครับไล่ตีมันจบช้ากว่านิดนึงครับ ตัวไป๋เจียวจบช้ากว่านิดหนึ่งนะ คือมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ แต่ว่าถ้าเกิดดาวมันไม่สูงกว่า หรือว่าดาวมันห่างกันมากๆเนี่ย หรือถ้าคุณมีตัว damage เป้าเดี่ยวแรงๆแล้วเนี่ย อย่างรินหรือว่าเอสดาวสูงๆแล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถเคลียร์ทีละเป้าได้นะครับในคอนเทนต์ stage นะ ยังเคลียร์ทีละเป้าได้อยู่จึงไม่จำเป็นต้องรีบนะครับสำหรับการหาตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีตัวละครเหล่านั้นดาวไม่ได้สูงมากนักนะครับ แล้วก็สามารถทำตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะเป็นทางเลือกเพิ่มเติมครับในการใช้เคลียร์ stage หมู่ต่างๆ ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองเดินให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตัว เวลาเล่น stage หมู่เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะ อ่ะ เราลองเรียกบอสตัวนี้ออกมาแล้วกัน เดี๋ยวผมกดอาหารให้นิดนึง โอเค ขอ refresh นะครับผม มาใหม่ ตัวไป๋เจียวมันจะ ช่วยทำ damage หมู่ได้นะครับ ก็จะเป็นทางเลือกในการเคลียร์ wave หมู่นะ ถ้าเกิดเราเจอกรณีของด่านที่มี monster หมู่เยอะเนี่ย ตัวไป๋เจียวกับจองฮีวอนเองก็จะเป็นตัวละครที่ดีนะครับ มันจะช่วยกันเคลียร์นะครับทำ damage dot ใส่ตัวละครด้านหลังนะ อาจจะมี miss บ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าตัวแรกเสร็จนะครับ ตัวที่ 2 จะหายไปประมาณ 30%ละ 20-30%ละนะครับ ตัวที่ 3 ก็หายไปเกือบครึ่งหลอด มันก็จะช่วยให้เราสามารถเคลียร์ wave หมู่ได้ง่ายขึ้นสำหรับกรณีของคนที่มีตัว damage เป้าเดี่ยวไม่ได้แรงมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ข้อเสียของไป๋เจียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วในการโจมตีของไป๋เจียวเนี่ยจะน้อย คือเป็นตัวละครที่ตีได้เร็วเทียบเท่ากับตัวละคร gen แรกที่เกมเปิด ก็คือตีได้ประมาณ 10 ครั้งต่อ 10 วินาทีนะครับ คือเป็น basic ของเกมนี้ มันเลยทำให้ไม่ค่อยเหมาะกับการเขาเรียกว่าอะไร ดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ในทุกๆคอนเทนต์นะครับจำเป็นต้องมีตัวละครพวก buff speed ช่วย ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะช้าหน่อย แล้วถ้าเกิดเราไปลงคอนเทนต์อย่างพวก arena เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีตัว buff speed เนี่ย ความเร็วในการโจมตีของเขาเนี่ยจะค่อนข้างช้า มันเลยอาจจะไม่ค่อยมี Impact มากนักใน arena ครับ ส่วนบิวเพิ่มเติมของไป๋เจียวนะครับก็คือลูกเต๋าเป็นความเสียหาย critical ได้เลย เพราะว่าตัวไป๋เจียวเองเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มของตัว damage ที่แรงมากตัวหนึ่งในเกมเลยนะ ถ้าเกิดคุณจัดเป็นลูกเต๋าความเสียหาย critical มาเนี่ยเขาสามารถทำ damage ใน PVE ใน 30 วินาทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ rank 5 ถึง rank 6 ได้เลยของเกมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถเล่นลูกเต๋าความเสียหาย critical ได้คุ้มค่าครับผม ส่วนเครื่องประดับนะครับ ก็ตรงนี้เน้นไปที่ความเสียหาย critical อ้ออย่างหนึ่งผมยังอัพความเสียหาย critical ไม่เต็มด้วยแหละ ได้ 5 ช่องเลย ส่วนค่าความแม่นยำอันนี้ตามสภาพว่าเราอยู่สูงแค่ไหน ถ้าเราไปสูงมากเราก็อัพแม่นยำช่วย โดยหลักๆ แล้วเราจะเน้นแค่ 2 ตัวนี้นะครับสำหรับไป๋เจียวนะ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึง gameplay กันต่อนะครับ เมื่อกี้เราลอง test ให้ดูคร่าวๆแล้วว่าตัว gameplay มันเป็นประมาณไหนนะ คอนเทนต์ที่ดีนะครับมาก ๆ เลยของไป๋เจียวเนี่ยคือ dungeon ทองครับ ถ้าใครจะเปิดมาตอนนี้นะ จริงๆแล้วเป้าหมายหลักคือ dungeon ทอง ใน dungeon ทองเนี่ยเราสามารถใส่ไป๋เจียวแทนหงอคงได้เลย เพราะว่ามันจะมี boost นะครับความเสียหาย critical เพิ่มเติมอีก 3,130%ซึ่งมันก็มีผลกับ damage DoT ของไป๋เจียวด้วยนะครับทำให้ไป๋เจียวเนี่ยสามารถแทนหงอคงได้ในคอนเทนต์นี้หลักๆเลยคอนเทนต์นี้คือแทนได้เลยนะครับแล้วก็ตัวทาราเองก็แทนดกจาได้ในคอนเทนต์ dungeon ทองครับอ่ะเดี๋ยวเราลงให้ดูนิดหน่อยแล้วกัน ตัวไป๋เจียวจะยิงเป็นระเบิด black hole นะครับสีม่วงๆนะครับลงมาแล้วก็พวกกล่องมันจะติดสถานะ แล้วมันจะมีตัวเลขขึ้นมาแบบรัวๆนะแบบบึ้ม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 แบบนี้เลยเห็นไหมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานะของไป๋เจียวแล้วก็ของจองฮีวอนนะครับที่เป็น damage DoT แบบใหม่นะ บึ้มขึ้นมา 10 ฮิตนะครับผม แบบนี้นะครับเป็นต้นนะ ใครที่มีทีมหลักครบๆแล้ว มีเอสมีรินดาวสูงพอสมควรแล้ว แล้วก็มีงบนิดหน่อยเนี่ยอยากจะเปิดมาเคลียร์ dungeon ทองเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับใช้งานได้ อีกคอนเทนต์หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของหอคอยไม่สิ้นสุด หอคอยไม่สิ้นสุดเนี่ยก็ด้วยภาษีของตัวละครสายธนูนะครับมันสามารถเล่นหอคอยได้ดีอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน บวกกับมันเป็นตัวละครตีหมู่ ตรงนี้ความเร็วในการโจมตีถ้าเทียบกับ mech นะครับมันเท่ากัน มันตีได้ 10 ครั้งนะครับใน1 loop skill เหมือนกันกับ mech เลย ข้อดีของ mech คือจะมีล็อกขาจะเหมาะกับ arena มากกว่าแม้ว่าจะเบากว่าไป๋เจียวเยอะก็ตามนะ คือ mech เนี่ยอยู่ท้ายตารางนะครับถ้าเทียบ DPS 30 วินาที ของไป๋เจียวเนี่ยอยู่ top ๆเลย ก็ไป๋เจียวสามารถแทน mech ในหอคอยได้ แล้วก็ ทาราก็อันนี้ผมลองเล่นเป็นบิวธนูให้ดูแล้วกันนะ เน้นไปที่ตัวธนูนะครับทาราแล้วก็มีน้องตุ้มมีเบลิก้าอะไรพวกนี้นะ แล้วก็แซมแซมไอ้สองตัวนี้เข้าไปคือเราเล่นไป๋เจียวเป็นหน้าที่ damage หมู่ได้ นะครับส่วนตัวเพิ่มจุดอ่อนเนี่ยเรายังใช้ลิงเหมือนเดิมนะเพราะว่าลิงเนี่ยต่อให้มันตัดเรื่องจุดอ่อนออกไปเนี่ยมันก็ยังมี skill ที่ดีลงหอคอยได้ดีอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราใส่คู่ไปเลยก็ได้ครับในกรณีแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูสักหน่อยนะ ก็ไปเจออยู่ข้างบนนะครับ มันจะเปิด buff ช้านิดนึงแล้วก็ปล่อย skill ไปนะ skill หมู่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ติดลูเคเชียนะครับกับลิโป้นะ ต้องใช้เวลาเคลียร์นิดนึงอ่ะได้ละ แล้วก็ค่อยๆตีไปนะ มันก็จะยิงหมูตุ้มๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ติด stack ระเบิดบึ้มๆๆๆนะต่อเลือดไป โอเค ผ่านตุ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็ระเบิดพิษนะครับผม แบบนี้เป็นต้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการเล่นหอคอยได้ดีครับ ในกรณีที่เราเล่นพวกตัวประชิดไม่ได้เนี่ย ตัวละครอย่างไป๋เจียวเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่ดี ค่อยๆเคลียร์ wave หมู่ไปนะ ไป๋เจียวก็ยิง skill หมู่ไปอ๋อแต่ว่าอันนี้เจอนาจาแฮะ ไม่รู้ว่าจะหันไปตีนาจาทันไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่ลิงช่วยอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ยิง skill หมู่ไปเรื่อยๆนะ ก็ช่วยเสริมตัวธนูต่างๆได้ แต่ว่าจริงๆเราเล่นลิงอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เสริมอะไรหรอก <laughs> เพียงแต่ว่ามันเป็นตัว damage หมู่ที่แรงกว่า mech อ่ะ ถ้าเกิดคุณจะมาเน้น PVE นะ มันจะเคลียร์ monster ได้เร็วกว่า mech ครับ ส่วน mech เนี่ย ผมยังมองว่า mech ก็ยังเป็นตัวลง PVP ที่ดีกว่าไป๋เจียวนะ แม้ว่า mech จะเบากว่าไป๋เจียวก็ตาม แต่ว่า mech เนี่ยมันมีล็อกขา ผมว่ามันช่วยจัดการพวกนาจาหรือว่าลิปโป้ได้ดีกว่า ของไป๋เจียวมันมีแค่ damage อย่างเดียวครับ มันจะไม่มีพวกแบบลูกเล่นอย่างอื่น ข้อดีของไป๋เจียวใน arena ก็คือมันสามารถ buff อัตราจุดอ่อนเพิ่มเติมให้สายธนูได้ในกรณีที่ลิงตายอะไรแบบนี้นะ อ่ะก็ยิงไปนะ มันเริ่มล้มแล้ว ไม่ไหวปะรอบนี้ โอ้ไหวอยู่ เอ้ยโอ้โหเหลือไป๋เจียวกับลิน ไม่ทันนะไม่ทันรอบนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่เป็นไรติดไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ส่วนของ arena บ้าง arena เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเทพซ่านะครับ ตัวไป๋เจียวเพราะว่ามันเป็นตัว ที่ลง arena ได้เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวตีไกล มันเป็นตัวตีไกลนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวที่ ตีหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่แย่ใน arena แต่ถามว่ามันโกงใน arena ไหมมันก็ไม่ได้โกงอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว CC จริงๆใน arena เนี่ยตัว CC อย่างพวก mech เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์กว่า แม้ว่าจะเบากว่าก็ตาม ลองกดคำๆดู อันนี้ลองเล่นเป็นบิวธนูเล่นๆดูนะครับ ปิ้วๆเข้าไป ไป๋เจียวเดินมาช้านิดนึงนะ เพราะว่ามันยืนเปิด skill นานมาก แล้วก็ทีมเราแตกหมดแล้วจ้า <laughs> จริงๆเราไปเล่นในบิวที่ธรรมดาน่าจะดีกว่านะบิวธนูล้วนเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก อันนี้ผมลองเล่นๆดู เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี content นะครับ เป็นทีม 2 ทีม 3 มา เพราะว่าในเกมเนี่ยเขาได้ประกาศเอาไว้แล้วว่าจะมีโหมด arena ใหม่นะครับที่เป็น 3 ทีม ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวละครอย่างไป๋เจียวที่เป็นตัวธนูตีหมู่นะครับเอาไว้ใช้ในทีม 2 ทีม 3 ได้ จึงเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดูแล้วในอนาคตน่าจะได้ใช้งานนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแหละ มันยังไม่จำเป็นขนาดต้องรีบหยิบมาใช้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราลองเล่นทีมธรรมดานะครับ แล้วลองใส่ไป๋เจียวเข้าไป damage สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ไป๋เจียว 5 ดาว อยู่นี่ ลองแทนคางุระแล้วกัน อันนี้เป็นทีมธรรมดานะครับ ที่เล่นอยู่ ไปเจียวอยู่นี่ครับเดินมาแล้วยิงเข้าไปยิงไม่ติดคีเลยตู้มเข้าไปหนึ่งที ตีไม่ค่อยคีนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นอัตราคีนะครับมันเลยจะไม่ค่อยคีเท่าไหร่นะ อันนี้สู้ได้อยู่ damage ก็ <laughs> ได้ยิง 2-3 ทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนาะนางไม่ค่อยได้ยิงเลยไป๋เจียวเนี่ยโอ้โห เนี่ยเขาเปิด buff อยู่ข้างหลังนะแล้วกว่าจะเดินเข้ามา ตุ้มนาตีธรรมดาไม่คีนะ สุดท้ายก็คือตัว arena ผมว่ามันเหมาะกับตัวที่เล่นเป็นบิวอัตราคีมากกว่าท่านผู้ชมถ้าเราไม่เล่นอัตราคีเนี่ยคือมันไม่ค่อยได้ตีว่ะ <laughs> ต่อให้มันตีมันก็ตีไม่คีแล้วมันไม่มีประโยชน์ว่ะ เนี่ยเห็นปะเนี่ยคีละหนึ่งที ผมไม่ค่อยคีเลยคีทีเดียวเองเนี่ยตีธรรมดาไม่คีเลยนะถ้าคีมันจะเป็นท่าชาร์จพลังปล่อยครับ อันนี้คือมันตีธรรมดาอย่างเดียวเลย อันนี้คือข้อเสียของตัวละครที่ไม่มีลูกเต๋าอัตรา critical ใน arena นะถ้าคีมันจะแค่แบบ 40% นะเนี่ย 40% ต่ำกว่าครึ่งโอ้ยตายละ มันก็จะไม่ค่อย work ถ้าเกิดจะเอามาเน้น arena จริงๆอ่ะต้องเน้นไปที่อัตรา critical มากกว่าครับถึงจะดูมีประโยชน์มากขึ้นนะก็เป็นแค่ทางเลือกเฉยๆแล้วกันอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่ตัวละครที่จำเป็นต้องมีหรือว่าตัวโกงตัวอะไรใน arena นะแค่เป็นตัวที่พอใช้งานได้นะครับในคอนเทนต์อย่าง arena หอคอยโอเคดีนะครับ dungeon ทองดีนะครับส่วนคอนเทนต์อื่นๆนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่ตัว top นะครับแม้ว่ามันจะมี damage อยู่ในกลุ่มที่ดีก็ตามแต่ผมมองว่าเพื่อนๆอาจจะรอนะครับในส่วนของตัว damage ที่เป็นตัวพิเศษแล้วทำ5ดาวเนี่ยมันจะแบก ID ได้คุ้มกว่า แม้ว่าตัวนี้จะอยู่ใน top 10 ก็ตามแต่ว่าเหนือ top 10 เนี่ยเหนือไป๋เจียวเนี่ยก็ยังมีตั้ง 4-5 ตัวนะเราไม่จำเป็นต้องฝืนทำดาวไป๋เจียวมาเพื่อมาแบกทำ damage ก็ได้นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องรีบเลย กว่าจะเดินมานะอันนี้แม่งข้อเสียใหญ่เลย น่าจะต้องเอาไป๋เจียวมายืนหน้าๆหน่อยอะเพราะว่ามันเปิด skill นานนะครับ ปล่อยพลังเบ่งกล้ามหน่อย อ๋อติดใบด้วยนี่ว่า วันนี้ โดนใบยาวๆเลย อ่ะบูเกต <laughs> ไม่ค่อยเบ่งเลยคลีไม่ติด ไม่ค่อยคลีเลยนะไป๋เจียวเนี่ยแล้วมันตีช้าด้วยไงพอมันไม่ค่อยคลีแล้วมัน damage มันเหวี่ยงเยอะนะ อ่ะก็จบไปที่ประมาณ178ล้านนะลินผมได้203ล้านจริงๆก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับเพราะว่าลินมัน6ดาวแล้วก็เวล55ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการเล่นตัวไป๋เจียวนะเป็นตัวละครที่ดีครับถ้ามีก็ดีสำหรับทางเลือกคนที่ มีทีมหลักครบแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครยังทีมหลักไม่ครบเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ทีนี้มาพูดถึงความน่าเปิดกันนะครับอย่างที่บอกไปไป๋เจียวเป็นตัวละครที่ตอนนี้ meta ของเขาคือ dungeon ทองนะครับหน้าที่หลักของเขาคือ dungeon ทองหน้าที่รอง stage ด่านที่เป็นมอนหมู่ใช้งานได้หอคอยใช้งานได้นะครับ arena พอใช้อันนี้คือหลักๆของเขา damage เดียวดีระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้อยู่ในสถานะที่ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าอยู่ดีนะครับในแง่ของตัว buff ก็มีลิง buff ดีกว่าตัว damage ก็ยังมีรินกับเอสดีกว่า การเล่นหอคอยก็ไม่ได้จำเป็นหรือว่าไม่ได้บังคับต้องใช้ สามารถใช้ตัวธนูอื่นๆ มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน แค่ตัวนี้เขาจะมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยนั่นเองครับ ก็โดยรวมแล้วผมมองว่าตู้นี้ไม่จำเป็นต้องรีบเปิดครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยมองว่า ข้ามไปก่อนเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องรีบนะ ส่วน dungeon หมู่เนี่ยหรือว่า dungeon ทองหรือว่า monster หมู่ใน stage เนี่ยคุณรอทำค่าพลังตัว damage เป้าเดี่ยวแรงๆเนี่ยมันก็ผ่านได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันเปลืองเพชรครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้เพชรแดงเปิดเนาะก็เก็บเอาไว้ก่อนรอเปิดตัวพิเศษเก่งๆจะดีกว่านะ ส่วนคนที่เติมได้บ้างนะครับระดับหนึ่งมีทีมหลักแล้ว อาจจะเปิด 3 ดาว 5 ดาวมาลง dungeon ทอง หรือว่าไว้เป็นทางเลือกในการลุย stage อย่างที่ผมเปิดมาอันนี้ก็ได้ครับไม่ผิดไม่แย่ อีกข้อดีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีทุนนะก็คือตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวทางเลือกในการใช้ arena ในอนาคตที่จะมานะครับในการเล่น 3 ทีม ตัวละครสายธนูเนี่ยมันมีภาษีดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นตัวตีหมู่ด้วยทำให้มันยิ่งมีภาษีดีขึ้น บวกกับมี buff ด้วยทำให้ในกรณีที่เราเล่นแยกกับซุนหงอคง เราจะมีตัว buff จุดอ่อนได้ 2 ทีมเลยนะครับทีมหลักทีมผสมก็เป็นหงอคง ทีมรองนะครับทีม 3 ทีม 2 ก็ใช้ไป๋เจียวกับบิวธนูเยอะๆ ตรงนี้ก็จะได้ damage เพิ่มเติมเข้ามาครับ ถือว่าเป็นทางเลือกของคนที่มีงบแล้วกันนะ ส่วนในแง่ของการบิวนะครับ สรุปอีกรอบนึงก็คือจะใช้เป็นลูกเต๋าความเสียหาย critical สำหรับการเน้น PVE เป็นหลักนะ แต่อนาคตถ้าเกิดมีการเปิด arena มาแล้ว แล้วคุณต้องการเน้น arena เป็นหลักเนี่ยอาจจะปรับไปใช้เป็นอัตรา critical ได้ครับ หรือคุณจะเล่นผสมก็ได้ อันนี้ไม่เสียหายอะไร ส่วนเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นในส่วนของความเสียหาย critical แล้วก็ค่าความแม่นยำนะครับในการลุย stage นั่นเอง อันนี้ก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับของตัวละครไป๋เจียวนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันในการตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน bye bye สวัสดีครับ